เอ๋ทำไมไม่เห็นมีคนขายออกมาเลยล่ะเจ้านาย
นั่นน่ะเหมียว
ว่าแต่เจ้านายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
อ๋อ ฉันก็มาซื้ออาหารแมวน่ะ
เอ๊ะที่นี่มันร้านขายอาหารหมา ดูสิ มีหมาด้วย เออไม่น่าไว้วางใจ
นี่พวกคุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ยครับ อย่าไปเล่นกับหมาตัวนั้นนะ ถ้าโดนกัดขึ้นมาแล้วก็ต้องไปฉีดยาหลายเข็มเลยนะครับ
เอ๊ะอะอะหมาตัวนี้เหรอ เฮ้หมาตัวนี้เหรอเฮ้นี่แน่ นี่แน่ ฉันจะเอาลูกบอลแกไปเล่น เออ midori แย่แล้วแหละ หมามันโกรธ เอ๊ะทำไมหยอยไปแกล้งหมาอย่างนั้นล่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox นั่นเองยูฮู วันนี้นะคะพี่ซีก็มาอยู่ในร้านที่มีน้องหมาสุดน่ารักด้วย
เหมียวไม่ชอบหมาเท่าไหร่เลย บางทีหมาตัวนั้นอาจจะมีโรคก็ได้นะ <laughs> midori แย่แล้วแหละ หมามันตามมาแล้วเอ๊ะอะไรนะหยอย <laughs> ก็เมื่อกี้ฉันไปแกล้งหมาตัวนั้นน่ะนะเออแล้วหมาน่ะเออเออเออหยอยเป็นอะไรน่ะเจ้านายแย่แล้วล่ะ midori รีบขึ้นไปเถอะรีบขึ้นไป เออสรุปแล้วหยอยเป็นอะไรเนี่ย midori ฉันจะบอกอะไรให้นะหมาตัวนั้นน่ะมันมันหลุดออกจากโซ่แล้วนะสิเออมันไล่มาแล้วด้วย อ่ะว่าแต่คนไหนหยอยเนี่ยเออฉันนี่ไงหยอย อ่าหรือว่าเมื่อกี้ผีหลอกเอ๊ะหนีเถอะเจ้านาย
เหมียวใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นตอนนี้เรามาหาทางออกจากที่แห่งนี้ดีกว่านะคะโอ้โหเหมือนว่ามันจะเป็นเขาวงกตซับซ้อนโอ้โหเจอทางออกแล้วค่ะเออชีวิตวันนี้มีแต่หยอยเท่านั้น
<laughs> midori ฉันนึกว่าเธอจะออกมาไม่ได้ซะอีกนะเนี่ยเออหยอยมาถึงตอนไหนน่ะไปกันต่อเถอะ เร็วๆค่ะ midori เดี๋ยวหมามันก็มากัดเธอหรอกรอฉันก่อนนี่ไปทางนี้เชื่อหยอยแล้วจะลุงเอ๊ะไปทางนั้นเหรอ อืมตามมาเซ
โอเค เรามาก่อนหยอยแล้วนะคะเราจะทำการแข่งกับหยอยเลยแล้วกันค่ะ
เฮ้ถ้าจะแข่งกับฉันเหรอฝันไปเถอะเอ๊ะหยอยจ๋า
โอ้ยหยอย รีบร้อนไปนะคะเมื่อกี้นี้โดนกระบอกแชมพูหรือเปล่าเนี่ย โดนไม่ได้นะคะน้ำนี้มันมีพิษ
เจ้านายแล้วหยอยล่ะ
นั่นไงหยอยตามมาข้างหลังแล้วล่ะเหมียว โอเคตอนนี้นะคะเราจะขึ้นไปหืมตกช่างงั้น เราจะขึ้นไปข้างบนสุดนะคะ แล้วก็ทำการหนีหยอยไปให้ไกลสุดขอบโลกเลยค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะเจ้าหมาตัวนั้นเนี่ยจะต้องมากัดเราแน่ๆเลยเพราะว่าหมาเนี่ยเขาจำคนที่ทำร้ายเขาได้นะ
นี่คุณ รีบไปทางนั้นสิครับหมาที่เนี่ยมันดุสุดยอดผมมาเป็นฝาแฝดกับน้องคนนั้นนะครับ เอ๊ะแล้วตรงนั้นมีอะไรนะมีแต่สนิมโดนไปเนี่ยเป็นบาดทะยักหรือเปล่า ก็เดินระวังระวังสิครับ
ไปเถอะนะเหมียวอย่าเพิ่งไปอะไรกับเขาเลยโอ้โหดูเหมือนว่าเราจะต้องไต่สายโทรศัพท์อันนี้ไปนะคะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วฮึบ
ใช่แล้วล่ะครับไต่ไปเลยสายสัญญาณโทรศัพท์นั่นน่ะสัญญาณกำลังวิ่งดีเลยทีเดียวเชียว อ่าอ่าอ่าสีฟ้าฟ้านั่นน่ะเหรอใช่แล้วแหละอย่าโดนนะโดนน่ะช็อตทันที อ่าเจ้านายระวังนะ
โอเคเหมียวฉันจะตั้งใจเพื่อให้เราปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงโอเคเรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยพี่ซีก็มาอีกด่านหนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะดูเหมือนว่าเราจะต้องเดินไปห้ามโดนแปรงอันนี้
อ่าก็เพิ่งบอกอยู่ว่าห้ามโดนแปรงไงเจ้านาย
เออเหมียวบางทีฉันก็คิดว่าขาสั้นๆของฉันเนี่ยมันจะกระโดดข้ามด้ามแปรงได้นะสิ <laughs> โอเคไปใหม่ค่ะ เราจะต้องเดินอ้อมนะคะ ตอนนี้พี่ซีไม่แน่ใจว่าหยอยเนี่ยหายไปไหนแล้วนะ หยอยอาจจะโดนหมากัดไปแล้วก็ได้นะคะ
อ่าหยอยไม่น่าเลยเห็นกันอยู่หลัดๆโดนหมากัดซะแล้ว เอ๊ะแย่แล้วเจ้านายอันนั้นมันน้องหมาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เหมียวใจเย็นใจเย็น
เอ๊ะเอ๊ะมีแต่ขนหมาเต็มไปหมดเลยแล้วแล้วเราจะไปตรงนั้นเหรอ
ก็เราอาจจะต้องไปตีซีกับน้องหมานะเอาเป็นว่า
เออ ไม่น่าจะตีสีได้แล้วเจ้านาย
ระวังตัวอ้าว
เอ๊ะฮัลโหลเจ้านายอ้า ไม่น่าเลยโดนหมากินจนได้ หมาอะไรกินคนกับแมว
เออเหมียวบางทีเนี่ย หมาตัวนั้นน่ะอาจจะอยากเล่นกับเราก็ได้นะ
เออถึงขั้นกินขนาดนี้เหมียวว่าเขาไม่อยากเล่นกับเราหรอกเจ้านาย
อ้าวแม่หนูนี่ก็โดนกินมาเหมือนกันเหรอเนี่ย แย่ชะมัดทางออกก็มีทางเดียวนั่นแหละนะคิดเอาเองแล้วกันว่าทางไหนน่ะ
เอ๊ะอย่าบอกนะ
เหมียวเอาเป็นว่าเราไปกันดีกว่านะคะ โอ้โหเจ้าหมาตัวนี้นะคะ กินสารพัดอย่างเลยทีเดียว โอเค นี่นะคะไปทางนี้เลยแล้วกัน
อ่าเดินไปเลยเจ้านายเดินตรงๆนั่นแหละเออเดินตรงๆเหมียวเอ๋ยเอ๊ะใครจะไปรู้เล่า
โอเคนะหลังจากที่ตกเมื่อกี้เราจะมาเริ่มต้นใหม่ค่ะ โถชีวิตนะพี่ซีก็นึกว่าไขสันหลังอันนี้เนี่ยมันกระโดดได้นะคะเราต้องกระโดดตรงนี้ค่ะฮึบ ตรงซี่อันนี้อือ ซ้ายขวาซ้ายอือ ไปไปทางขวาซ้าย
เจ้านายระวังตกไปในบ่อเลือดนะ
โอเคเหมียวไปแล้วแหละโอ้โหข้างหน้านี้นะคะเขาบอกให้เรากระโดดเออเกือบไม่ทัน
น่ะไม่ทันจริงๆด้วยเออ
โอเคเอาใหม่ฮึบ
ไหวเหลือเกินเออเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ใจเย็นนะคะชีวิตนี้เออเรียบร้อย
เอ๊ะเราออกมาได้แล้วเจ้านาย
โอ้โหเหมียวดูนั่นสิ
อ่านั่นมันนั่นมันเอ๊ะ
เหมียว และแล้วนะคะเราก็ออกมาจากทางนั้นจริงๆด้วยค่ะโอ้โหชีวิต
นี่แม่หนูไปไหนน่ะเอ๊ะเหมียวอยากกลับบ้านแล้วอ๋ออ๋อกระโดดไปเลยนะตรงนั้นแหละเอ๊ะตายเลย
โอ้โหทางออกนะคะต้องออกทางหน้าต่างนะคะแล้วพี่ซีก็ดันเลือกบานนั้นน่ะ
เจ้านายเราไปอีกบานหนึ่งเถิดนะ
โอเคเราจะไปอีกบานหนึ่งนะคะ ทางนี้ละกัน
ไปฮะมาทางนี้เลยแล้วเข้าเร็วเข้าครับ ผมจะวิ่งนะไปก่อนเลย
โอ้โหอย่างเร็วนะคะ เอาละพร้อมแล้วเหมียว ไปเลยฮือ ยูฮู เฮ้อฮือตกไปแล้วหนึ่งตัว
เอ๊ แยกกระจายเป็นชิ้นส่วน
เอาละเหมียวตานี้ฉันจะต้องไม่ตายเชื่อฉันไหมล่ะ
สู้ๆนะเจ้านายไม่ว่าจะยังไงเหมียวจะคอยเชียร์ยาฮู เจ้านายเหมียวทำได้เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเหมียวเออต้นไม้นี่เปล่า
เออต้นไม้มันยืนไม่ได้
โอเคเหมียวฉันรู้แล้วแหละว่าต้นไม้ยืนไม่ได้นะคะเอาละไปนะคะไปกันเลยดีกว่า เราจะต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ การเล่น Roblox นะคะจะต้องมีการลองผิดลองถูกเออ ลองถูกนี่เรียบร้อย และแล้วนะคะพี่ซีก็มาถึงเส้นชัยแล้วค่ะ
อาเจ้านายดีใจจังในที่สุดเราก็กลับบ้านได้แล้วล่ะ
อุ้ยเหมียวดูเหมือนว่าข้างหน้านั้นน่ะจะมีรูปหมาอยู่นะเราไปดูกันดีกว่า
อ่ารูปนั้นน่ะเหรอหมาน่ารักจังเอ๊ะไม่น่ารักแล้วดูหน้าตาสิ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเหมียวขอโทษนะน้องหมาน้องหมาเป็นหมาที่น่ารักที่สุดเลยน่ารักกว่าแมวอีกเอ๊ะอย่าโกรธกันนะอย่าออกมาจากรูปนะ
เออเหมียวเธอเป็นอะไรน่ะช่างเป็นแมวที่เพ้อเจ้อสิ้นดีเลยนะเนี่ย
เออเหมียวไม่ได้เพ้อเจ้อนะหมามันน่ากลัวแล้วแหละตอนนี้
ถ้าใครชื่นชอบแบบนี้นะคะก็สามารถเล่นได้ตามลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย
อันนี้น้องหมาอ่ะอ่ะเหมียวอยากได้ลูกบอลขอหน่อยได้ไหมเอ๊ะน้องหมาไม่ตอบแสดงว่าได้ใช่หรือเปล่างั้นเหมียวเล่นลูกบอลนะเอ๊ะน้องหมาใจดีที่สุดในโลกเลยน่ารักสุดๆเลยลูกบอลอันเนี้ยอาเหมียวชอบมากเลยนะขอบคุณมากๆเลยเอ๊ะไม่โกรธกันนะ
ใครว่าฉันไม่โกรธละฉันโกรธแกตั้งนานแล้วเจ้าแมวน้อยฉันจะขยำแกให้ตายคาที่ฮ่า
ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะ น้องๆ คนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ตามลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ ส่งกันเข้ามาเยอะๆเลย น่ารักสุดๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไง กดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกับเหมียวเธอ เอ๊ะเอ๊ะดูคลิปนี้หรือยังอะสนุกนะจะบอกให้ ดูกันเลยดูกันเลย อย่าลืมแชร์คลิปให้เหมียวด้วยนะ ไปก่อนละ บ๊ายบาย